ไม่เยอะไปป่ะได้ครับคนเยอะเหมือนกันนะไม่เรื่องไม่เรื่องนะไม่มีเอิร์ธเนี่ยมันก็เลยติดเต็มมันเปนคนเดียวอ่ะวันนี้ยคพูดถามน้องเล่นนะไม่ไม่พี่ขออนุญาตถามแบบว่าทำไมกูจิ้นเราถึงมกับทุ่มทุนสร้างซื้ออะไรนะให้อะไรอย่างเงี้ยไม่อะคือจริงๆแล้วทุกเทศกาลแบบว่าอย่างปีใหม่อะมีก็ซื้อบวกให้อะไรอย่างเงี้ยวันเกิดก็ซื้อเออกล้องอยู่นี่พดาราใหม่เท่ทีครับเท่ทีครับเท่ทีครับ ครับผก็ดูเทศกาลก็ซื้อของให้กันอยู่แล้วครับผมอย่างอย่างมิกก็ซื้อหมวกให้ซื้อน้ําหอมให้พี่เอิร์ธอย่างเงี้ยพี่เอิร์ธเขาก็เหมือนแบบรวบยอดแต่ตอนแรกเขาจะซื้อแหวนให้แต่ว่าเราไปชอบกำไรมากกว่าเขาเลยซื้อกำไรให้แทนแต่ราคาแบบโอ้โหเต็มมือเลยก็สูงอยู่นะช่วยกันออกจริงปะเนี่ยเอาจริงพี่เอิร์ธซื้อคนําไม่ใช่หรอช่วยช่วยด้วยกันนิดหน่อย ใช่ครับคือเราอยากได้อยู่แล้วหรอครับมีกก็คือไปลองที่ชอบแหละแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันมันเข้ากับเราแล้วก็น่ารักดีครับเขาก็เลยเห็นว่าเออเขาเลยซื้อนี้ให้แทนใชครับอันนี้คือแบบว่าเป็นมูลค่าที่ยอะที่สุดที่พี่เราซื้อให้เลยไหมครับไม่ครับไม่ไม่ใช่ครับอมเอันอื่นกว่านั้นหรอน่าจะเป็นรถฮะอ๋ออออใช่เฮ้ยจริงแล้วอ่ะคือคือมิกอ่ะซื้อต่อแต่ว่าพี่เอิร์ทก่อนที่แต่ว่าเหมือนได้ฟรีมากกว่าเพราะว่าตก คือผมซื้อต่อราคาหนึ่งใช่ปหมแต่ก่อนที่พี่พี่เอ๋จะเอาให้มิกอ่ะเขาก็ไปซ่อมมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบราคาเกือบจะเท่ากับที่เราจ่ายไปแล้วเออเออใช่ซื้อต่อมาได้ฟรีใช่ครับก็คือเราเหมือนผ่อนต่ออะไรางงี้ยป้ามันได้ฟรีมันได้ฟรีมากกว่าครับใช่ฮะในไหนก็เข้าเรื่องรถแล้วมันก็เลยเกิดเราเราก็ไปขับรถอะไรเกิดอะไรขึ้นครับวันนี้ก็ชนไปเลยสิครับผมทำไมไปเกิดอะไรเล่าให้ฟังไม่จริงแล้วอ่ะคือมิกอ่ะ เพิ่งเรียนขับรถใช่ไหมแล้วตอนนั้นอะมี้ก็เหมือนแบบอ่าลองขับไปข้างนอกดูแต่ว่าเหมือนตอนนั้นมีมรถมาตัดหน้าเราครับแล้วมันอยู่ตรงอรถคันนี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราอยู่ตรงกลางรถเขาเลยแล้วอยู่ขเขาก็หักมาเลยอะเออแล้วเราก็ด้วยความที่เราใหม่มากเราไม่รู้ว่าจริงแล้วตรงน,นั้นเราต้องเ<อ>บรคตกใจเหยียบคันเร่งต่อเลยล <นะ S 2> คร <น S 1> ับก<อ>็งพุ่งเ,<อ>เลยนะก็พุ่งเลยแต่ว่าจริงๆอะเขาก็คือตัดหน้าเราแหละความเสียหายนันมันเยอะไหมส <isas> ัตไปเช็คมาประมาณเจ็ดหมื่นอันนี้คือของเราของเราใช่แล้ว เออตัวเราเองไม่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลยครับแค่มันแบบแบบแล้วมันแบบทะเลาะแล้วก็มันบุกไปแค่นั้นเองแล้วขับไปคนเดียวหรือเปล่านนันขับไปคนเดียวแบบอยากอยากลองดูอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วพอมันเจอเหตุการณ์นี้มนทำให้เราเริ่มหลอดไปต้องกลัวแบบเป็นการี้ยตอนแรกก็ตกใจแต่ว่าคือเจริงเรามีรถเราก็ต้องขับะผมก็ลองผมก็ขับทุกวันเลยตั้งแต่นั้นแล้วตอนนี้ก็เหมือนแบบเออเราก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นแล้วก็ขับขับได้มากขึ้น ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็ยังถือว่าดีกว่าเมื่อก่อนครับพอะจากเรื่องเราเซฟตัวเองเราม่ละความตัวเองมากขึ้นในทำ mix อ,อ่ามันเหมือนทําให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วอ่าถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้เราควรที่จะทํายังไงมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทําให้เรามีความมาั่นใจมากขึ้นเพราะว่าชนแล้วมันคงไม่ชนอีกครับออขอ <ๆ S 2> งเยอะเหมือนกันนะครับฟ้าทอเยอะเหมือนกันฮะ ือตอนแรกอ่ะไม่ไม่ไม่กล้าบอกใครไม่กล้าบอกพ่อไม่กล้าบอกแม่อะไรเงี้ยแต่ว่าเราโพสลงเฟซบุ๊กครับผมแต่ว่าไม่แต่ว่าพ่อแม่ผมไม่เล่นเฟซไงแล้วพี่สาวก็แคปจากเฟซบุ๊กเราเนี่ยไปให้แม่ดูแล้วแม่ก็โทรมาเลยแล้วผู้จัดการรู้เรื่องไหมครับผู้จัดบอกนางคนแรกก็คนแรกคือผู้จัดการที่รู้ครับผมก็คือโทรไปบอกเลยว่าเขาก็บอกว่าเออ หเหมือนวทนาเราแต่<ช>แต่ในนักเสียงเออเนีน่ยม,มันมีความรู้สึกอะไรได้บ้างผมรู้สึกว่าน่าจะวทนาเราเ <c oughs> นี่ยน่าจะสงสารแล้วก็แบบ <c oughs> เออเป็นห่วงเราครับผมแล้วก็เหมือนพี่พี่เขาก็มาช่วยดูให้ครับตอนนี้มิกคือทํางานเยอะแต่ก็ยังขับรถเองใช่ <c oughs> ครับ <c oughs> คือผมรู้สึกว่าผมอยากขับรถเองมากกว่าเพราะว่าบางทีเวลางานมันแบบเราไม่อยากไปกวนใครแบบว่าบางทีแบบเขาอาจจะลำบากอย่าง้ะแบบว่าบางทีผู้จัดการอาจจะไม่ว่างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยผมอยากไปเองมากกว่า มีแล้วตอนนี้เราซื้อบ้านแล้วมีรถแล้วตั้งเป้าหมายอะไรอีกไหมครับมิกมีบ้านมมีรถแล้วมิมีแฟนยังไม่มีเป้าหมายต่อไปน่าจะเป็นเรียนจบครับอ่ออะไร<ม>นี้ก่อนนานี้ที่เราเคยอัปเดตกันว่ามันจะมีแบบมีดอกไปบางตัวอะไรอย่างนี้นะครับไม่ได้ดอกเลยครับสรุปไม่ได้ดอกใช่ก็คือไฟมาเรื่อยๆแหละเพื่อแบบว่าคือเราก็ไม่อยากจบช้าเออตอนนี้มันยังเป็นไปตามระบบขั้นตอนเนี้ยแล้วยจริงๆแล้วเราเหลือแค่ปีเดียวแล้วก็จะจบแล้วอะไรอย่างเงี้ย บาลานเวลาเรามันยากทุกนย่เพราะว่าเขาบอกว่ามีคล้ายๆของการเรียนหมอมันมันหนักมันมันบาลานยากเพราะว่าเราต้องไปฝึกงานที่โรง,งพยาบาลจริงๆแล้วก็เวลาทํางานของเรามันจะเป็นเวลาแบบผองช้าถึงสี่ทุ่มอะไรเงี้ย ใช่แล้วเวลาโรงพยาบาลก็คือ8โงเช้าถึง4โมงเย็นมันทับซ้อนกันอยู่เนี่ยแต่ว่าเราก็มาจัดยัดสรรหาเวลาแบบว่าอาจจะสลับวันการอะไรอย่างนี้ได้ครับตอนนี้มีคนเข้าใจผิดหรือไหมครับว่าเรารักษาสัตว์ไม่ได้รักษาคนแบบนี้เลยมีบางคนอกว่าเขาบอกว่าอยากปลัวทันทีอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเขาไม่รู้ว่าเราเป็นหมอสัตว์เขาก็สับสนบ้างครับแต่ว่าผมก็ยังบอกไปว่าผมเป็นหมอสัตว์นะ